กินอาหารตามคนอื่นโอเคโอ้ยว้าว ทำไมโรงเรียนที่กูเรียนตอนปลายไม่มีงี้ สวัสดีทุกคนด้วยครับผมเป็ดนะครับ ทุกคนครับอย่างที่ทุกคนเห็นสภาพผมตอนนี้ครับทุกคนพูดง่ายๆก็คือผมเพิ่งตื่นครับแล้วก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วทีเนี้ยผมก็หิวข้าวครับแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรช่วงนี้ผมรู้สึกว่าผมเบื่ออาหารมากแต่จะให้พูดก็ถูกก็คือผมไม่ค่อยมีเงินเลยครับทุกคนช่วงนี้กูใช้เงินทำคลิปเยอะมากไอ้แม่ย้อย แต่ละคลิปเนี่ยพันสองพันสามพันห้าพันแปดพันก็มีผมก็ไปนั่งคิดไปคิดมาครับว่าเฮ้ยกูจะกินอะไรดีวะสุดท้ายครับผมก็นึกออกครับแล้วก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเลยคือผมเนี่ยได้ทำคลิปกินอาหารตามคนอื่นมาเยอะมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นกินตามเพื่อนตามคนดังตามคนรู้จักตามยูทูบเบอร์นู่นนี่นั่นแต่ว่ามีอย่างหนึ่งครับที่ผมไม่เคยทำนั่นก็คือกินอาหารตามคนอื่นตามที่แบบคนที่เราไม่รู้จักอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะทักหาคนใน ไอ จี ครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมเข้าหน้านี้ครับทุกคนโปรโมทก่อนนะนี่ ไอ จี ผมนะครับทุกคนก็ช่วงนี้ผมก็ ผมก็เหงาแหละก็ นี่ครับทุกคนหน้านี้ครับทุกคนรูปแว่นขยายเนี่ยถ้าผม refresh เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะทักไปหาเขาครับแล้วก็ถามว่าพี่ครับผมหิวข้าวแต่ผมไม่รู้จะกินอะไรดีพอจะแนะนำให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ไอ้สัตว์ทำไมกูเกลียดยังไงเป็ดเดี๋ยวครั้งแรกเนี่ยผมจะทักไปหลายๆคนเลยครับแล้วถ้าคนไหนเนี่ยตอบผมเร็วที่สุดผมอ่ะจะกินตามคนคนนั้นทั้งวันเลยครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทักเข้าไปกันเลยดีกว่าโอเคอุ้ยว้าว เอ่อเอาคนนี้เลยทักไปเลย เขาจะคิดยังไงกับผมวะทุกคนแบบไอ้นี่มันใครวะทักกูมาทำไมใครที่แบบกำลังแบบหาจีบคนอยู่เนี่ยทำเป็นตัวอย่างนะครับเขาเรียกทฤษฎีนี้กันว่าป่าล้อมเมืองคือเราจะแบบทักไปหลายๆคนคนไหนตอบเราเราก็ค่อยคุยกับคนนั้นเป็นไงตกปลาอย่าใช้แค่คันเบ็ดใช้แหมันง่ายกว่าไอ้แม่ย้อยสวัสดีครับพี่สาวเราต้องแอ๊บครับเราต้องแอ๊บเป็นแบบเด็กๆเพราะถ้าเราเป็นเด็กเนี่ยความกลัวที่เขามีต่อเราเนี่ยมันจะน้อยลงเว้ยถ้าเราเรียกเขาพี่สาวนะเชื่อกูกูเรียนมาพอดีว่าผมไม่รู้จะกินอะไรดีอะครับพี่พอแนะนำเมนูอาหารให้ผมหน่อยได้ไหมครับไม่ได้ไม่ครับไม่ได้ครับทุกคนต้องไม่งับ เขินอีดอก ส่งไปเลยครับหาต่อส่งสักสิบคนต้องมีคนตอบกูบ้างแหละโอ้โหนักศึกษาโอ้โหนักศึกษากูชอบเลยส่งไปเลยโอเคโอ้ยคนนี้เขาติดตามผมด้วยครับทุกคนน้องสมายอินดี้ทำไมตอนกูอยู่มปลายไม่มีแบบนี้วะ ทำไมโรงเรียนที่กูเรียนตอนปลายไม่มีงี้ถ้ามีนะผมจะไม่โดดเรียนเป็นอันขาดผมจะตั้งใจเรียนแบบเข้าเรียนทุกครั้งส่งการบ้านทุกครั้งเพื่อที่จะไปเจอหน้าน้องเขาทักไปเลยสวัสดีพี่ครับไม่ได้อะไรต้องต้องต้องน้องน้องอันนี้สำหรับแบบน้องที่มีอายุน้อยกว่านะสวัสดีครับน้องชื่ออะไรน้องสมายงับเวลาเราเจอคนอายุน้อยกว่าแบบมากๆนะมากๆเนี่ยเราต้องเรียกเขาหนูครับเพราะแบบมันจะดูแบบต้อง ไอ้ หนูพอแนะนำเมนูอาหารให้พี่หน่อยได้ไหมงับส่งไปเลยหาต่ออุ้ยนินนินบัณฑิตว่ะคนนี้เพิ่งเรียนจบจัดไปวาง อุ้ย กูไปอยู่ในมาวันนี้เป็ดทำไมมึงไม่ออกไปข้างนอกบ้านมั่งตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ยผมไม่เคยตัดสินใจยากขนาดนี้มาก่อนเลยครับทุกคนและเดี๋ยวก็ต้องมีแบบน้องๆคอมเมนต์อีกอะพี่ครับทำไมพี่ทักแต่ผู้หญิงอะครับก็กูเป็นผู้ชายมันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วที่พี่เนี่ยจะทักผู้หญิงอือหือ เอาไปเลย <laughs> จะมีคนตอบกูวะกูกลัวว่ะกูทักไปทั้งหมดสิบคนแล้วแบบไม่มีใครตอบสักคนหนึ่งอะโอ้โหนักเรียน ทักไปให้หมดกูอะเอ้ยนี่ทุกคนแต่แต่ผมบอกก่อนนะครับคือเราทักไปเราแบบแค่ทักไปเฉยนะผมไม่ได้ล่วงเกินอะไรน้องเขานะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเอาตำรวจมาจับกูนะกูไม่ได้แบบละเมิดทางเพศแบบหรือแบบล่อลวงเด็กอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับอือหือ อือหือกี่คนแล้วกูจำไม่ได้ละทักมั่วซั่วเลยกู ทักมั่วซั่วเลยสัสโอ้ยคนนี้ เรียนจบแล้วด้วยโอเคจัดไปจัดไป โอเค อ่าทุกคนอีกสักสองคนแล้วกันโอ้โห อืมอือหือน้องพันช์อะไรเนี่ยคิวเทโอป้ากดไลค์ด้วยคิวเทโอป้านี่มันแสบจริงๆเลยนะเขาติดตามคิวเทโอป้าติดตามพี่บีด้วยครับมันไม่ติดตามอนันต์เป็ดหรอไม่ไม่ <laughs> โอเคครับทุกคนผมจะตั้งใจทำงานมากยิ่งขึ้นครับเพื่อแบบน้องเขารู้จักผมอ่ะทักไปเลยโอเคเรียบร้อยอ่ะอีกสักคนหนึ่งคนท้ายคนท้ายอือหือมีแฟนแล้วแน่เลยรูปนี้แฟนน่าถ่ายให้นะผมเดาแต่ไม่เป็นไรมีแฟนแล้วเราเราไม่ได้จีบนี่เราแค่แบบถามเฉยๆว่าเราจะกินอะไรถูกไหมโอเคอ่ะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทักคนไปแล้วนะครับประมาณไม่รู้ถึงสิบคนไหมแต่น่าจะแบบ เจ็ดแปด คนแหละเดี๋ยวเรารอสักห้านาทีแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีใครตอบผมไหมแต่ผมก็หวังนะหวังแบบให้เขาตอบอย่างน้อยแบบสักคนหนึ่งอะตอบกูหน่อยเพราะว่าถ้าไม่ตอบเนี่ยกูต้องปิดคลิปเลย <laughs> อ่ะโอเคครับเดี๋ยวรอสักห้านาทีกันเดี๋ยวเจอกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้เวลาก็ผ่านไปแล้วประมาณห้านาทีมาครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะมีใครตอบผมหรือเปล่าอุ้ยน้องเพียวลง story ว่ะ อืมลืมมาแปรงฟันอืมน่ารักอ่ะนี่คือผลสรุปครับทุกคนผมทักไปทั้งหมดสิบคนพอดีเป๊ะมีพี่ๆน้องๆที่ตอบผมอยู่ประมาณสามคนนะครับคนแรกนะครับแนนจุดเคน้องสมายอินดี้แล้วก็น้องมายาออนน่าชื่อนี้นะผมเชื่อนะครับว่าสามคนที่ตอบผมมาเนี่ยคือพรหมลิขิตทุกคนลองนึกภาพดิการที่แบบเราเนี่ยทัก ไอ จี Story คนที่แบบเราไม่รู้จักไปแล้วแบบเขาตอบเรากลับมามันขึ้นอยู่กับหลายอย่างด้วยมันขึ้นอยู่กับว่าเฮ้ยเขาเปิดแจ้งเตือนไหมเขาอยากตอบผมหรือเปล่าอีดอกเขาข้างตัวเอง แต่อย่างที่ผมบอกไปนะต้นคลิปนะครับผมจะเลือกแค่คนเดียวคือผมต้องเลือกครับผมจะไม่ดูนะครับว่าเขาเนี่ยพิมพ์อะไรมาแต่น้องสมายเนี่ยบอกมาแล้วว่าข้าวหน้าเป็ดผมจะไปดูจากโปรไฟล์เขาน้องใบยาออนเขาบอกว่าชาบูเลยค่ะมากินด้วยกันเลย ทุกคนครับผมว่าผมอาจจะต้องปิดคลิปแล้วไปกินชาบูด้วย <laughs> แต่น้องเขาเด็กไปอยู่เดี๋ยวกูไปแล้วโดนด่าขอบคุณมากครับหัวเราะด้วยหัวเราะด้วยฮ่าฮ่าฮ่า ไปดูคนต่อไปครับน้องสมายอินดี้เอิ่มอะไรดีหน้าข้าวหน้าเป็ดก็ได้ค่ะต่อไปน้องแนนนะครับ Google ไหมคะแก๊ปอะไรงี้เออน้องคนนี้ออกแนวกวนตีนครับแต่น้องเขาน่ารักครับผมเลยให้อภัยฮ่าฮ่าฮ่า ขอบคุณครับวายด้วยวายด้วยเอาหัวใจไปด้วยหัวใจไปด้วย ผมว่าผมเลือกได้แล้วครับทุกคนผมว่าวันนี้ครับผมจะมากินตามน้องสมายอินดี้โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะกินตามน้องเขาแหละขอบคุณครับโอเค ข้าวหน้าเป็ดจบเดี๋ยวมื้อเย็นแวะมาถามอีกนะสะดวกหรือเปล่าไม่สะดวกไม่เป็นไรพี่ไม่ถือ หัวใจด้วย อ่ะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวผมขอตัวสั่งแกร็บก่อนโอเคครับเดี๋ยวขอตัวสั่งก่อนแล้วกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้เป็ดย่าง เอ็ม เค ของเราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วคือจริงๆเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินเป็ดเท่าไหร่นะครับพวกแบบเป็ดย่างเป็ดทุกอย่างที่เป็นเป็ดอ่ะผมไม่ค่อยชอบครับหลายๆคนชอบเข้าใจผิดไงแบบเอ้ยพี่เป็ดพี่ชื่อเป็ดแสดงว่าพี่ชอบกินเป็ดนี่หว่า ไม่ใช่แบบนั้นเลยแม่ย้อยแต่ว่าเป็ด เอ็ม เค เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะคือมันอร่อยสำหรับผมอะเออเป็ดอื่นผมไม่กินนะผมกินแต่เป็ด เอ็ม เค ดูเหมือน tie-in ไหมแต่ไม่ใช่นะอันนี้เรื่องจริงโอ้โห เอาไปเลยโอ้ยสัตว์ข้าวต้มปะเนี่ยไอแม่ย้อยเฮ้ยนี่ทุกคนน้องเขาตอบมาที่ผมพิมพ์ไปว่าแบบเดี๋ยวมื้อเย็นแวะมาถามอีกนะสะดวกหรือเปล่าอะไรเงี้ยน้องเขาตอบกลับมาครับเห็นป่ะสะดวกครับเห็นป่ะโอ้โห สั่งตามแล้วนะ ดูแลชีวิตพี่ดีๆนะครับ อ่ะกินดีกว่าสัตว์เขิน หืม อ่ะก็เดี๋ยวเจอตอนเย็นครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าน้องสมายเนี่ยคนที่เราไม่รู้จักเนี่ยเขาจะแนะนำให้ผมกินอะไรเดี๋ยวรอดูครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เวลาห้าโมงยี่สิบสามครับทุกคนผมเริ่มหิวแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามื้อเย็นเนี่ยน้องสมายเขาจะแนะนำอะไรให้เรากินครับแต่อัปเดตกันครับคือตอนแรกอ่ะผมทักไปทั้งหมดสิบคนใช่ไหมแล้วมีคนตอบมาทั้งหมดสามคนใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้ครับทุกคนอัปเดตนะครับคือตอนนี้มีคนตอบผมเพิ่มมาสองคนครับทุกคนน้องไมค์สิริการนะครับเขาตอบผมมาเขาก็ตอบมาเยอะมากตอบมาเยอะมากอ่ะผมเคลียร์ซิงค์เห็นไหมเขาตอบมาเขาบอกว่าลาบเทาซอยจุแกงอ่องลูกฮวบต้มงูสิงก้อยมะนาวหมอห่อหมกฮวกอ่อมขี้เพี้ยก้อยหนูนาเมนู basic ค่ะจัดมาเลย basic ก็บ้าเลยแม่ย้อยขนาดเนี้ยดีแล้วครับผมทุกคนที่เราไม่กินตามน้องคนนี้เขาส่วนอีกคนนึงครับน้องวีวิวีนะครับเขาตอบมาครับทุกคนเห็นไหมไอ้เฮ้อ่าตอบมาจริงเขาตอบมาว่าลาบเป็ดข้าวหน้าเป็ดกะเพราเป็ดถึงกูจะชื่อเป็ดแต่กูไม่ได้ชอบกินเป็ดตลอดนะเออมาเรามาเริ่มถามน้องสมายกันดีกว่าผมจะถามน้องสมายครับว่าน้องสมายครับแนะนำเมนูตอนเย็นหน่อยโอเคเห็นไหมนี่ผมพิมพ์เลยนะครับทุกคนผมเครียดซิงค์โทรศัพท์เข้ากับกล้องแล้วอ่ะก็ตอนนี้อย่างที่บอกไปเวลาห้าโมงยี่สิบหกครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องเขาเนี่ยจะตอบกี่โมงตัดภาพไปตอนน้องเขาตอบมาเลยด้วยกันโอเคครับทุกคนตอนนี้น้องสมัยของเราก็ตอบไปเรียบร้อยแล้วครับทุกคนน้ โอ้ยแดกของแพงแดกของหรูด้วยเด็กสมัยนี้ นี่ครับน้องก็ตอบแล้วครับทุกคนแล้วน้องเขาบอกว่าเย็นนี้เอาเป็นกุ้งถังกับแมลงทอดครับ ถามจริงถามจริงแนะนำไม่ค่อยอยากด่าหรอกน้องยังเด็กอยู่ <laughs> กุ้งถังโอเคอ่ะกุ้งถังโอเคผมอยากกินกุ้งถังผมกินได้แมลงทอดแมลงทอดเนี่ยผมไม่รู้ว่ามีขายในแก๊ปไหมนะครับอาจจะไม่มีโถยมีด้วยแม่ย้อย เอาดักแด้ทอดแล้วกันดักแด้ทอดดักแด้ทอดราคาห้าสิบบาทค่าส่งเจ็ดสิบสองบาทสุดยอดไปเลยน้องน้องสมายใช่ไหมนะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมขอตัวสั่งกันแล้วกันเดี๋ยวตัดภาพไปตอนอาหารมาส่งเลยเจอกันครับทุกคน อะแฮมอะแฮมโอเคครับทุกคนตอนนี้อาหารก็มาส่งถึงที่เรียบร้อย กุ้งถังเดี๋ยวกินกุ้งถังก่อนไอ้แมลงทอดเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ตอนตอนสุดท้ายครับอ่าโอ้ยทุกคนอ่ะเดี๋ยวถ่ายดูด้วยเป็นไงโอ้ยมันคือน่ากินคักเนาะโอ้น้ำลายสอเด้อน้ำลายสอเด้อ Very good คือมันอร่อยมากทุกคนถ้ามีแบบสาวๆมาแกะเปลือกกุ้งให้นะเฟี้ยวเลยบอกเลยก็สาวๆคนไหนนะครับถ้าเกิดแบบแกะกุ้งเก่งอะไรเงี้ยลองสมัครผ่านอีเมลมาได้นะครับเดี๋ยว ไม่มีอะไรพูดกับทุกคน นี่แล้วก็มีอย่างหนึ่งครับทุกคนบักบักดักแด้ทอดไหมบักดักแด้ทอดไหม อร่อยครับอร่อยอร่อย <laughs> ผมไม่ไหวทุกคนคือมันอร่อยเว้ยผมบอกเลยนะรสชาติอ่ะมันอร่อยมันเหมือนกินพวกแบบมันฝรั่งครับเหมือนเฟรนช์ฟรายอะไรเงี้ยออก feel นั้นแต่ว่าคือเขาเรียกว่าภาพภาพลักษณ์ว่าแบบรูปร่างของมันแบบผมอาจจะไม่เหมาะกับแนวนั้นครับทุกคนผมผมผมอาจจะแบบยังยังไม่ถึงขนาดนั้นก็เออขอโทษคนที่แบบชอบกินพวกแบบดักแด้ทอดแมลงทอดนะครับเดี๋ยวไว้ผมขอตัวไปฝึกก่อนขอไปฝึกวิชาให้แบบแข็งแกร่งกว่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปกินให้ดูครับแต่ตอนนี้ผมขอกินกุ้งถังก่อนละกันตอนนี้เวลาประมาณหกโมงสี่สิบครับก็เดี๋ยวกินมื้อนี้เสร็จเนี่ยผมน่าจะกินอีกทีนึงน่าจะดึกๆครับประมาณแบบสามทุ่มอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเจอกันตอนนั้นครับเดี๋ยวขอตัวกิน เดี๋ยวเจอกันนี่ก็คือสภาพหลังจากที่ผมกินไปประมาณสิบนาทีครับทุกคนไม่เหลือเลยครับเกลี้ยงดักแด้ทอดก็เดี๋ยวผมจะไปฝากพ่อกับแม่ผมครับผมกากเกินไปครับผมขอโทษด้วยครับที่แบบ ขอโทษครับน้องๆที่ที่ไม่สามารถทำได้ ตอนนี้ก็เวลาสามทุ่มสี่นาทีแล้วก็มีอัปเดตนิดหน่อยครับทุกคนมีคนตอบผมอีกหนึ่งคนครับทุกคนน้องพัชน้องพัชนี่เขาแนะนำเมนูอาหารมาเห็นป่ะผมก็น่าจะหล่อนะคนตอบเยอะ <laughs> ผมขอบคุณทุกคนนะที่ตอบผมมาครับทุกคนเรามาถามเมนูน้องสมายดีกว่าว่าตอนเย็นเนี่ยกินอะไรดีแต่ว่านะครับทุกคนครั้งนี้เนี่ยผมจะไม่พิมพ์ไปหาน้องเขาครับเพราะว่าผมไม่ได้ขอไลน์น้องเขาแล้วครับทุกคน ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งคอมเมนต์แบบไอ้เป็ดน้องเขายังไม่สิบแปดเลยนะน้องเขาเพิ่งอยู่มหกเองนะไม่ใช่อย่างนั้นครับทุกคนคือผมเนี่ยอยากได้แบบ contact ติดต่อไว้แบบเอ้ยเผื่อแบบชวนน้องเขามาออกคลิปอะไรงี้เอองานล้วนๆครับไม่มีอะไรในกอไผ่เลยอ่ะเดี๋ยวโทรหาน้องเขากันโอ้ครับ โอ้ยมีเพลงด้วยปิดเพลงก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะ
น้องสมายครับอันนี้พี่เป็ดนะครับ
ใช่ช่องพี่อนันเป็ดใช่ไหมคะ
อ๋ออ๋อใช่ครับพี่ใช่ใช่ใช่ครับน้อง <laughs> โทษทีพี่ตื่นเต้นพี่ตื่นเต้นอ๋อฝากฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ
อ๋อดูดูช่องพี่อยู่ไหมครับ
ใช่หนูกดสับตะไคร้อยู่
อ๋ออ๋อกดกดนานนะครับหรือเพิ่งกด
เพิ่งกดค่ะ
อ๋ออ๋อพี่ขอโทษนะครับพี่จะทำงานให้หนักมากยิ่งขึ้นพี่ทำให้คลิปสนุกสนุกให้แบบเราจะได้แบบติดคลิปพี่เยอะๆขอบคุณมากนะครับก็
ค่ะ
เอ่ออย่างที่เรารู้ว่าตอนนี้พี่เอ่อพี่ถามเราตอนเช้าว่ากินอะไรดีแล้วเราแนะนำมาอ่ะแนะนำมาดีมากแนะนำมาดีมากพี่ก็เลยจะมาถามเรามื้อสุดท้ายครับนี่เป็นมื้อสุดท้ายของเราแล้ว
เออโอเคค่ะ
แบบมีอะไรแบบแนะนำพี่ไหมอะไรก็ได้แบบกินกินอะไรเงี้ย
เอาง่ายๆใช่ไหมเอาง่ายๆเอาเป็นของในเซเว่นก็ได้ค่ะหนูชอบกินข้าวบ้านญี่ปุ่นมากแล้วก็มีขนมอีกมันจะเป็นขนมมันชื่อว่าคารามูโจแต่ว่าไม่ค่อยมีใครรู้จักอ่ะมันจะเป็นเหมือนเลแต่
อ่ะแล้วแล้วแต่เราเลยครับพี่แล้วแต่เราเลย อ่ะพี่กินพี่กินอยู่เผ็ดๆหน่อยถุงสีดำ
ใช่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 
อ่าเห็นปะเราเราชอบอะไรเหมือนเหมือนกันนะรู้ปะ
อืมใจตรงกัน แล้ว
น้ำน้ำอ่ะน้ำ
โออิชิสีเขียว
โออิชิด้วยแดกแต่ของแพงด้วยในสมัยนี้ <laughs> โออิชิต้องสีเขียวแล้วรสชาติเขียวล่ะครับ
ใช่ต้องรสต้นตำรับเท่านั้น
ต้นตำรับเท่านั้นนะมีอะไรอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วพี่ประมาณนี้
ได้ครับได้ครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ถ้ามีการบ้านอะไรเอ่อแคลคูลงแคลคูลัสอะไรเงี้ยบอกพี่ได้นะพี่สอนได้
โอเคแล้วหนูทักไปเลย
โอเคครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับโอเคครับทุกคนก็ผมเป็นอะไรไม่รู้ครับทุกคนผมรู้สึกว่าผมกระชุ่มกระชวยยังไงก็ไม่รู้แบบ
ค่ะ
<laughs> ผมรู้สึกว่าแบบเหมือนผมกลับไปเป็นเด็กแบบม.ปลายครั้งหนึ่งครับทุกคนหน้ากูเด็กลงวะก็เดี๋ยวขอตัวลงไปซื้อก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ซื้อของตามที่น้องสมายเขาแนะนำมาเรียบร้อยแล้วนี่ครับอันดับแรกเป็นข้าวปั้นนะครับโอนิกิรินะครับแล้วก็นี่ครับคารามูโจคือผมบอกเลยว่าอันนี้เป็นเรื่องบังเอิญมากนะคือขนมเนี่ยคนไม่ค่อยกินกันนะผมไม่รู้ว่าทำไมแต่มันอร่อยมากเลยนะผมชอบกินมากผมลิขิต อ่ะแล้วก็อย่างสุดท้ายครับจะเป็นอันนี้โออิชิรสกินทีต้นตำรับน่าจะอันนี้นะรสต้นตำรับนะเห็นไหม เฮ้ยอันนี้อร่อยเฮ้ยอร่อยอร่อย อืมด้านหนึ่งเป็นไข่กุ้งครับทุกคนแล้วก็ด้านหนึ่งเป็นมายองเนสนี่ อืมต่อไปก็เป็นชาเขียว อืม โอ้ ต่อไปอย่างสุดท้าย นี่ผมจะให้ดูขนมอันนี้แบบลองไปซื้อกินดูอร่อยจริงอันนี้อร่อยจริง เขาไม่ได้จ่ายกูนะคลิปนี้เขาไม่จ่ายนะแต่คือมันอร่อยผมเลยแนะนำจริงๆ รสชาติมันจะออกแบบบอกไม่ถูกอ่ะเออแต่ว่าแบบมันอาจจะเผ็ดนิดนึงนะอืม อืมอร่อยอร่อยอร่อย ลองไปซื้อกินดูไม่อร่อยเอาตีนมาถีบหน้าผมดูเลยครับผมทุกคนสำหรับคลิปกินอาหารตามคนไม่รู้จักก็เท่านี้พอแล้วกันนะครับแล้วสำหรับใครเนี่ยที่แบบไม่รู้จะกินอะไรครับหรือแบบต้องการแบบอยากไปรู้จักคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยลองเอามุกนี้ไปใช้ดูผมคิดว่า work ผมคิดว่ามันเป็นวิธีการที่ดีวิธีหนึ่งนะครับในการที่แบบเราอยากจะแบบไปทำความรู้จักกับใครสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยเออลองไปใช้กันดูแบบสมมุติแบบไปชอบคนในโรงเรียนอะไรเงี้ยลองเฟซไปถามเฮ้ยเธอเราไม่รู้กินอะไรอ่ะแนะนำหน่อยดิอะไรเงี้ยเอ้ย work แล้วเขาบอกว่าแบบไม่รู้จะแนะนำอะไรดีอะไรเงี้ยเราก็สามารถตอบกลับเขาไปได้ครับว่าแบบเอาของที่แบบเธอชอบกินก็ได้อ่ะนะเป็นไงอึ้งเลยดิวิธีจีบหญิงแบบสองร้อย ไอ คิว เอาไปใช้กันได้แหม่ย้อยแล้วสุดท้ายนี้ครับทุกคนไม่ต้องมาจะรู้สักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาครับเพราะว่าลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายเฮ้